อีกข่าวหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังก่อนลากันเชื่อว่าหลายๆคนยังติดอยู่ในใจอยู่นะคะเกี่ยวกับคดีที่มี เด็กที่เป็นนักกีฬาที่อายุสิบห้าใช่ไหมคะที่ขับ บี เอ็ม แล้วชน บัณฑิตวิศวะที่เสียชีวิตล่าสุดนะคะเอาคร่าวๆก่อนทาง นายกสภาทนายความกับคุณผู้ฟังเขาก็เข้าไปมีส่วนในเรื่องนี้นะคะบอกว่า ตอนนี้ให้ทางศาลเนี่ยมีการออกมาตรการควบคุมเด็กแล้วนะคะภายในระยะเวลาสามปีให้มีคำสั่งรายงานตัวทุกสามเดือนส่วนเรื่องของการเจรจาค่าเสียหาย คือเขาเสนอเยียวยาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น นะคะอ้างว่าเป็นจำนวนที่หาได้นะคะแต่ครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ยเขามองว่าการสูญเสียครั้งนี้มันมีค่ามากกว่านั้นทางทนายก็เลย คิดว่าจะมีการ เรียกหรือดำเนินการฟ้องคดีนี้นะคะมูลค่าไม่น้อยกว่าสิบห้าล้านทั้งหมดมันไม่ได้นิ่งเงียบสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องกรณีนี้นี่คือการอัปเดตคร่าวๆไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นขับรถขับรากันคุณผู้ฟังหรือว่าเราเดินเองบนถนนก็ใช้ความระมัดระวังช่วยๆกัน บางทีเขาไม่ระวังแต่ถ้าเราระวังทุกอย่างจากเรื่องใหญ่อาจจะเล็กลงได้พรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวอยู่ต่อกับแชร์โต๊ะหกนะคะสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ